คำถามวันนี้นะคะ รถเก่าเนี่ยสามารถขัดปรับผิวส้มได้ไหมคะ
ถ้าตอบเร็วๆไปเลยก็คือขัดได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะให้เห็นภาพต้องมาย่อยกันดีๆกันก่อน เพราะว่าพอเราใช้คำว่ารถเก่าเนี่ย มันต้องมาดูสภาพสีด้วย เพราะบางทีรถเก่าไม่ใช่สีเดิม พอไม่ใช่สีเดิมเนี่ยสีประเภทไหนที่ทำมาทำมาทั้งชิ้นหรือไม่ หรือทำมาเฉพาะจุด หรือถ้ากรณีเป็นรถสีเดิมเนี่ยก็ต้องมาดูอีกว่าตัวแลกเกอร์นั้นอ่ะมันเป็นแลกเกอร์ประเภทไหน เป็นยกตัวอย่างถ้าอาจจะเห็นภาพง่ายๆก็คือเป็นรถค่ายไหนอย่างนี้เป็นต้นเพราะความเข้าใจของเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
รถแต่ละค่ายเนี่ยก็จะสีคุณภาพสีจะไม่เท่ากันอย่างนี้เป็นต้นเนาะงั้นเดี๋ยวจะมาย่อยกันอย่างนี้ดีกว่า อันดับแรกถ้าถามว่ารถเก่าเนี่ยเอามาปรับผิวส้มได้ไหม ปรับได้ทุกกรณีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยที่ทำออกมาแล้วมันจะมีความแตกต่างกันอายุตัวอย่างเช่น กรณีแรก พอเราใช้คำว่ารถเก่าเนาะขยายเพิ่มอีกหน่อยก็คือว่ารถที่ไม่ปกติ หรือรถที่ถูกทำสีมา หรือรถที่อาบน้ำมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเอาอย่างเป็นสักสี่กรณีก็แล้วกัน กรณีแรกคือรถที่ถูกทำสีมาแล้วแล้วเรารู้สึกว่ารถมันเก่าเนาะก็ต้องมาดูว่าสีที่ทำมาเป็นสีประเภทไหน
ทีนี้จะให้ดูนะครับ ลักษณะใช้คำว่า รถเก่า แต่ที่มันไม่ใช่แลกเกอร์เดิมมาสิเนี่ยดูนะ เห็นไหมครับ ลักษณะผิวส้มเนี่ย มันจะเป็นคลื่นถี่ๆเห็นไหม แล้วจะมีผดๆด้วยเนี่ย ผดๆด้วยนะครับ พอแลกเกอร์มันยุบตัวแล้วก็มี มีผดสีเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้วย อ่าดูตามนิ้วอ่ะ อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยผดๆเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหมนะเป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยนะฮะอ่าอันเนี้ยอันนี้คือทำทั้งชิ้นนะ ทำทั้งชิ้นนะ แต่ว่าเอาผมพยายามหามุมที่เราจะเห็นได้ชัดนะจากกล้อง ถ้าดูจากสายตาจะเห็นอยู่ เนี่ยแหละ อันนี้ก็อีกการแก้ก็เป็นอีกเพศหนึ่งคือแก้ก็คือต้องปรับพวกผดเนี่ยให้มันออกไป แล้วก็ ตัวปรับเราปรับได้เล็กน้อยนะ ปรับได้เล็กน้อยให้มันดูดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้อ่าอันนี้ก็ปรับให้สวย ลักษณะคล้ายๆรอยต่อแหละอ่าแก้ประมาณนั้นเหมือนกัน
แบบที่สองก็คือว่ากรณีที่ เราไปทำสีเฉพาะจุดมา ไม่รู้ว่าจะรู้จักกันหรือเปล่านะทำสีเฉพาะจุดก็คือว่าบางทีเราไปโดนมานิดนึงจุดนึงอย่างกันชนอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เขาใช้วิธีการเอากระดาษทรายเนี่ยมาลูบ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 คือเปิดแผลกว้างขึ้นแล้วก็พ่นสีหรือพ่นแลกเกอร์เนี่ยเกลี่ยขึ้น
ค่ะ
อ่าพอมันเกลี่ยขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น มันก็คือจะมีรอยต่อระหว่างแลกเกอร์เก่ากับแลกเกอร์ใหม่
อ่ะจะเทียบให้ดูสาม ระดับนะครับ อันเนี้ยคนให้เห็นเป็นตัวอย่าง คือรอยต่อสีเก่ากับรอยต่อสีใหม่ อันนี้คือสีใหม่เนี่ยที่มันเป็นรอยต่อนะ อันนี้สีชั้นล่าง อันนี้อยู่ชั้นบนนะ อันนี้คือรอยต่อ แล้วก็ไล่ลงมาปุ๊บ ตอนนี้ ที่ อู่สีเนี่ยเขาขัดกันมาแล้วครับ มันจะเห็นรอยต่อเนี่ย อันนี้ผมเปิดแฟลชเลยเห็นนะ ถ้าไม่เปิดแฟลชจะไม่เห็นอย่างนี้ นี่นี่เห็นไหมรอยต่ออยู่นี่เห็นไหมปุ๊บ ต้องเล่นกับไฟเนี่ยถึงจะเห็น ก็มันก็จะเห็นประมาณเนี้ยเวลาเราไปนี่กันนะครับ ไปไปทำสีเฉพาะจุดกัน แต่ว่าถ้าเราแต่งดีๆ จะได้งานแบบนี้ปุ๊บด้านล่างปุ๊บเห็นไหม รอยต่อจะหายไปเยอะเลยเห็นไหม ถ้าเน้นอีกหน่อยนี่ก็จะดีขึ้นเยอะเนี่ยถ้าจะมองไม่เห็น ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ไม่เห็นละอ่ะนะครับ นี่ระดับที่ทั่วไปนี่อันนี้กรณีแก้เรื่องรอยต่อสีนะครับปรับผิวแก้รอยต่อสี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ไม่สามารถทำให้มันสวยเหมือนแลกเกอร์บางประเภทที่เราจะพูดตัวตัวอย่างต่อไปได้
รถค่ะ ค่ะ
มาอย่างที่สามก็คือสีเดิมโรงงาน แต่เป็นสีเดิมโรงงานที่เป็นศัพท์ทางช่างอย่างพวกกลุ่มเราเราก็จะเรียกว่าสีนิ่มหรือ sticky paint อะไรเงี้ยนะคือรถบางค่ายบางรุ่นก็แล้วกันเนาะคือบางคนเรียกว่าแลกเกอร์บางหรือแลกเกอร์นิ่มอย่างเงี้ยถ้ารถสีเข้มสีดำแล้วใช้งานหนักๆมาเนี่ยพวกนี้ก็จะมีปัญหาอีกอาจจะเคยสังเกตเห็นกันคือจะเป็นผดสีเป็นเม็ดๆเป็นผดๆอย่างเงี้ยเนาะการปรับผิวส้มช่วยได้ไหมช่วยได้ก็คือช่วยเคลียร์ผดเหล่านั้นให้มันตื้นลงแต่ลักษณะการปรับเนี่ยต้องมีความละเอียดอ่อนพอสมควรคือมันต้องปรับค่อนข้างเป็นหน่อยอ่ะคือปรับเพื่อให้มันดูคมขึ้นสวยขึ้นแต่ไม่ได้ปรับหนักอะไรมากอันนี้ก็คือประเภทที่สามประเภทที่สี่ก็คือสีเดิมเช่นเดียวกันอันนี้อาจจะเป็นข่าวดีหน่อยก็คือถ้าเป็นแลกเกอร์เดิมสีเดิมกับรถบางค่ายอ่ะเราอาจจะมักพูดถึงรถยุโรปอ่าบางค่าย ที่หรือหรือหลายๆค่ายเนี่ยแหละคือแลกเกอร์เนี่ยเราเรียกว่าเป็น ceramic clear coat หรือแลกเกอร์ที่ค่อนข้างจะมีความแข็งมากผิวส้มก็จะมีความสวยก็คือเป็นคลื่นยกสูงและฐานกว้างเวลาปรับผิวส้มเนี่ยพวกเนี้ยต่อให้ใช้งานมานานยังไงก็แล้วแต่นะถ้าไม่โหดจัดจริงๆตากแดดทุกวัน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 โดยเฉพาะสีดำอย่างนี้นะปรับยังไงก็กลับมาสวยเหมือนเดิมได้เห็นไหมมันจะมีสี่ประเภทอย่างเงี้ยที่เราเวลาเอารถเก่าๆมาทำเนี่ยก็จะให้เห็นส่งผลที่แตกต่างกันตามลักษณะของแต่ละคนที่ถูกใช้งานมายังไงทีนี้จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้ที่ไม่รู้เพราะอะไรเพราะไปซื้อรถมือสองมาถ้าเป็นรถตัวเองเราจะจำได้เนาะเออคันนี้เคยถูกทำสีมาทำสีเฉพาะจุดบางคนจะไม่รู้ว่าทำถูกทำสีเฉพาะจุดเพราะไปเคลมสีแล้วก็ถูกซ่อมสีเฉพาะจุดมาบ้างอันนี้อาจจะไม่รู้เพราะศูนย์เขาคงไม่ได้บอกแต่ให้เราเช็คตรวจสภาพได้แต่ว่าคนที่ไปซื้อรถมือสองมาเนี่ยจะไม่รู้ไม่รู้เนี่ยทำยังไงก็คือเอารถเนี่ยมาให้เราหลายคันเลยแหละเอารถมาให้เราเนี่ยเช็คสภาพสีให้ก่อนว่ามันทำอะไรได้มากขนาดไหนในการปรับผิวส้มเนี่ยแหละเพื่อจะไปต่อยอดว่าจะไปเคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มดีบางทีทำสีเฉพาะจุดมารอยแลกเกอร์เก่ากับแลกเกอร์ใหม่ติดกันอย่างเงี้ยเวลาถ้าติดฟิล์มใสกันรอยไปนะลอกออกมีโอกาสที่แลกเกอร์ที่มันเป็นรอยต่อตัวนี้จะหลุดออกมาด้วย
อ๋อ
ก็มีความเสี่ยงอีกเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถเก่าถามว่าปรับผิวส้มได้ไหมได้ทุกกรณีแต่ส่งผลลัพธ์แตกต่างกันแล้วก็ ถ้าให้ดีเอามาเช็คก่อนเราจะอธิบายให้ได้ว่ามันจะเงาไปได้เบอร์ไหนประมาณเนี้ยเป็นต้น
โอเคค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ